สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวประไพทองทิพย์ ครูวิทยาฐานะชำนาญการ หัวข้อประเด็นท้าทาย การใช้กิจกรรม Active Learning ในการแก้ปัญหาทักษะด้านภาษาอังกฤษของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า กิจกรรมจะเน้นการฝึกปฏิบัติจริง มีกิจกรรมที่หลากหลายให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติ มีครูคอยแนะนำให้คำปรึกษา ตัวอย่างกิจกรรมมีดังนี้ค่ะ
Janu January Janu January จำไว้ให้ดีเดือนมกรา February กุมภา February กุมภา March เดือนมีนา M A R C H March เดือนมีนา M A R C H April คือเมษายน April คือเมษายนพฤษภาหน้าฝน May M A Y
อืม
มิถุนาคือ June นั่นไง มิถุนาคือ June นั่นไงกรกฎาจำไว้ J U L Y กรกฎาจำไว้ J U L Y August คือเดือนสิงหา August คือเดือนสิงหา ส่วนเดือนกันยาคือ September ตุลาคือ October ตุลาคือ October ส่วน November พฤศจิกายน ธันวาสุขล้นคือ December ธันวาสุขล้นคือ December Mario was born on November the eleventh.
โอเค ค่ะ
Jasa was born on August the nineteenth.
ค่ะ
Baiter was born on May the nineteenth.
อือฮึ
Sunday was born on January the fifteenth. The fifth.
The fifth ค่ะ good
Claire was born on August the eleventh.
ค่ะ
I was born on August the twenty-first.
Good, very good.
Claire was born on August the eleventh.
Good.
Mali was born on February the sixteenth.
The sixteen โอเคนะ อ่า
Sixteenth. Peva was born on October
ค่ะ
seventh.
ค่ะ
จ๊ะจ๋าจ๊ะจ๋า was born on August the nineteenth.
The nineteen ค่ะ Good morning ค่ะ Where is your area? Where is your uh, area cleaning? Where?
Um,
In front of the Okay, good. Okay, good morning. <laughs> หัวเราะ What are you doing? What are you doing?
Cleaning, right? Cleaning the floor. Okay, good. <laughs> Okay, do you have breakfast?
Oh, bread. ผมชิค fried chicken.
Do you have breakfast?
อร่อย
Yes, good. จำได้ไหมวันก่อนเราถามว่า do you have lunch ถูกไหมอ่าแล้วหนูก็ต้องตอบว่าใช่ไม่ใช่อ่าแล้วครูก็ถามต่อว่า what is the menu of today?
Fried chicken.
Fried chicken and bread, right? Bread, good. Uh, good morning. Okay. What's the menu of today? ผัดกะเพรา and ไข่ดาว ไข่ดาวคือ fried egg. Yes, good. It's yummy? Should be yummy, right? Okay ค่ะ Thank you. อ่ะโชว์โชว์โอเค วันนี้มะม่วงกวนเนาะ I'm not sure, twenty-three or twenty-four boxes. ยี่สิบเท่าไหร่ยี่สิบสามหรือ
หรือยี่สิบ
หรือยี่สิบสี่ I'm not sure. ครูไม่ค่อยแน่ใจ เพราะฉะนั้น you count again. ยังไงคะ
นับใหม่
นับอีกที โอเค เยี่ยมมาก โอเค เริ่มบิงโกเกม เรื่องคำศัพท์เรียบร้อยทีนี้เรา listen listen ใครมีคำศัพท์ที่ครูพูดให้เธอ cross คำแรกค่ะ favorite favorite favorite
บิงโกบิงโก
ต่อไปคำที่สองคำว่า last
มีมีแล้ว
ต่อไป the third word คำที่สามคำว่า calendar อ่า C เพื่อนบอกแล้ว C calendar ต่อไปคำว่า January January ต่อไปคำว่า Sunday อ่าบิงโกหนึ่งค่ะ บิงโกสองค่ะ Number number ค่ะ number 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 โอเคปรบมือหนึ่งครั้งหนึ่งครั้ง listen ต่อไปคำว่า เตอร์ บิงโกบิงโกบิงโก อ่า ขอทางนิดนึง โอเค มันไม่ค่อยชัดก็เลยบอกเพื่อนเดินมาทางนี้นิดนึง อ่ะ หนู What's your name? นัทจิราภา What is your nickname? ครูถาม nickname สีแอร์เห็นไหมเพราะฉะนั้น nickname คืออะไร โอ้ชื่อ One clap, one clap, two clap, two clap. คนแรกตรงกันนะ โอเค uh, put your hand on your friend's shoulder. Put your hand on your friend's shoulder. Hands down. The first student, come here. Okay, start. Gossip said sit down. Sit down. ทุกคนเสร็จขอเริ่มจาก group three ค่ะ ประโยคที่หนูได้ Again, please. What sport do you like? ของนะ What sport do you like?
What sport do you like? What sport do you like?
โอเค ประโยคที่ได้ก็คือ What sport do you like? ได้สองคะแนนทุกกลุ่มเลยค่ะ ตัวชี้วัดมีสองตัวชี้วัด ตัวชี้วัดที่หนึ่ง นักเรียนมีทักษะด้านภาษาอังกฤษเพิ่มขึ้น ไม่น้อยกว่าร้อยละเจ็ดสิบ ตัวชี้วัดที่สอง นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มขึ้น ไม่น้อยกว่าร้อยละเจ็ดสิบห้า ผลลัพธ์ในการจัดการเรียนรู้ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นักเรียนมีทักษะด้านภาษาอังกฤษเพิ่มขึ้น คิดเป็นร้อยละ แปดสิบห้าจุดสองเก้า นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มขึ้น คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสี่จุดหนึ่งสอง ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นักเรียนมีทักษะด้านภาษาอังกฤษเพิ่มขึ้น คิดเป็นร้อยละ แปดสิบห้าจุดเจ็ดหนึ่ง นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มขึ้น คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสองจุดหนึ่งสี่ สรุปผลการจัดกิจกรรมสูงกว่าเป้าหมายค่ะ ขอบคุณค่ะ